สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้ก็อยู่กับ STAFFStreaming นะครับ และในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนนะครับการเซฟ preset นะครับในโปรแกรม Sony Vegas นะฮะให้เซฟ preset สำหรับ Video Effect นะครับเพื่อสะดวกต่อการนำไปใช้ตัดต่อวิดีโอจะได้ไม่ต้องมานั่งคลิกหลาย ๆ ครั้งด้วยกันนะครับ ก็ตอนแรกนะครับให้เราเลือกเอฟเฟกที่เราใช้บ่อยที่สุดนะครับผมเอาผมขอเลือก gradient maps แล้วกันนะครับผมก็เลือกมาเอฟเฟกหนึ่งแล้วก็ปรับแต่งเอาอ่ะเมื่อเราทำปรับแต่งค่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเรามาที่ preset นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อที่จะเซฟลงไปนะครับ อ่าขอตั้งชื่อว่า staff แล้วกันนะครับ แล้วก็กดเซฟไปทีหนึ่งนะครับ ปุ๊บ จากนั้นครับมาดูตรงนี้ครับผม ก็จะได้เอฟเฟกต์ใหม่นะครับที่มีชื่อว่า staff ที่เราปรับแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีนำไปใช้ก็แค่ดึงมาแล้วก็วางที่ track video นะครับ นี่ก็เป็นการเซฟ preset ง่ายๆนะครับใน Video Effect นะครับ แต่เราสามารถเซฟ preset ได้อีกนะครับใน track motion นะครับ ตัวอย่างนี้นะครับผมผมนำโลโก้นะครับ staff นะครับมาใส่ในวิดีโอนะครับ ตอนนี้เราจะทำการเซฟ preset นะครับใน track motion มาทำกันยังไงนะครับ ตอนแรกก็ไปที่ track motion ก่อนนะครับผม แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ อย่างเช่นเราจะตั้งว่าให้โลโก้นี้นะครับอยู่ตรงขวาล่างของจอนะครับผมใส่ไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นใช้ Effect ทู ดี Glow ลงไป นะครับ จากนั้นครับถ้าเกิดออกโปรแกรมไปเข้าโปรแกรมใหม่โดยที่เราไม่ต้องมานั่งจัดระเบียบให้มันเท่ากันนะครับ เราสามารถเซฟเก็บไว้ได้แล้วก็นำไปใช้กับวิดีโออื่นได้ครับ โดยการมาที่ track motion แล้วก็ ปรับค่าเรียบร้อย ตอนนี้ปรับเป็นล่างขวาเรียบร้อย ใส่ ทู ดี glow glow เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใส่ preset ตรงนี้ไปนะครับ เซฟว่า staff จากนั้นนะครับ เราลองมา new งานใหม่นะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกไปที่ preset ที่เราเซฟไว้นะครับ ปึ๊บ นะฮะ ก็จะเห็นนะครับว่านะฮะโลโก้ถูกนำไปวางในจุดที่เราตั้งค่าไว้ใน preset นั่นเองนะฮะและนอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถเซฟ preset นะครับได้ใน Event Pan Crop ด้วยนะครับนี่นะครับ preset จะอยู่ตรงนี้นะครับ และนี่ก็เป็น trick เล็กๆ น้อยๆนะครับในการใช้โปรแกรม Sony Vegas ยังไงให้โปรนะครับผมแล้วก็วันนี้ครับทีม Staff ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วก็พบกันอีกอคลิปหน้านะครับผมก็ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ